เอาละครับคุณผู้ชมครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยครับวันนี้ครับอยู่ต้อนรับเข้าสู่เกมจำลองการรบในท้องทะเลนะครับกับเกม World of Warship นั่นเองนะครับก็ห่างหายกันไปนานเลยนะครับวันนี้ก็อยู่กับบูมบอยนะครับฮัลโหลทุกคน
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ก็สำหรับในวันนี้ครับเรากลับมาพร้อมกับธีมเทศกาลคริสต์มาสนั่นเองนะครับก็จะมีต้นไม้คริสต์มาสอยู่ตรงกลางให้เราตกแต่งนะครับแล้วก็เมืองเนี่ยโดยรอบก็เตรียมพร้อมสำหรับ Happy New Year แล้วนะครับซึ่งฉากหน้าล็อบบี้ของเรานะครับก็สามารถเข้ามาตกแต่งต้นคริสต์มาสต้นนี้ได้ด้วยนะครับคุณผู้ชม
ไอ้เหี้ยมึงดูใต้ต้นคริสต์มาสเลยไอ้เหี้ยแม่งมันเต้น
อะไรวะ
B-boy อยู่ไอ้เหี้ยนั่นแต่มึงดูในใต้ต้นคริสต์มาสเห็นว่ามึงเห็นไอ้เหี้ยตุ๊กตาหิมะเต้น
ไหนวะ
B-boy
ตุ๊กตาหิมะเต้น B-boy คือตรงไหนวะ
เออเห็นแล้วเห็นแล้วตุ๊กตาหิมะเต้นบีบอย
ดูมันดูดิ
มันไม่ได้เต้นมันตีลังกาอยู่เลย
อ๋อมันตีลังกา
มันเต้น B-boy อยู่ไอ้เหี้ย
ก็สำหรับในอีเวนต์คริสต์มาสนะครับก็มีแต่ของแจกกันเยอะแยะไปหมดนะครับอย่างแรกเลยคือเข้ามาเราสามารถเลือกของขวัญฟรีได้เลยนะครับว่า คุณจะต้องการเรือลำไหนเป็นของฟรีนะครับอยากจะได้เรือลำนี้ก็กดรับได้เลยครับรับได้ฟรี เชีย Jesus นี่พอรับเรือปั๊บมันก็จะขึ้นเป็นโลโก้แบบนี้นะครับอย่างที่2ครับปฏิทินแจกของฟรีรายวันนะครับก็จะแจกเนี่ยตั้งแต่แบบเริ่มต้นวันที่1ถึงวันที่25นี้เลยนะครับก็จะมีของให้เรามารับทุกวันนะครับนี่อย่างต่อไปนะครับก็คือกล่องกาชานั่นเองนะครับนะก็คือกล่องกาชาธีมคริสต์มาสนะครับเราก็สามารถเปิดกล่องกาชาที่แบบมันจะแจกสุ่มแจกแบบของสุดโหดนะครับเช่นนี้ครับผมเปิด98กล่องนะครับ <laughs> ดูดิแบบได้เรือแบบฟรีเพียบเลยครับโอ้โห เพิ่งเห็นว่าโอ้โหกาชามันแจกเรือ tier 10เลยนะปกตินี่คือเล่นเป็นเดือนกว่าจะได้1ลำนะครับนานมากอย่างต่อไปนะครับเกมนี้ครับมีระบบในการประกอบเรือขึ้นมาแล้วนะครับอย่างแรกเลยคือเราต้องไปที่ท่าเรือที่ชื่อว่าแฮมเบิร์กนะครับระบบอู่ต่อเรือตรงนี้ครับพอเราคลิกเข้าไปปั๊บเนี่ยมันจะบอกว่าเกมเนี่ยสามารถประกอบเรือได้แล้วนั่นเอง โอเคครับเรือที่เราสามารถประกอบขึ้นมาได้คือชื่อว่านีออดนะครับเป็นเรือระดับ9นะครับซึ่งเราก็ต้องทำ quest นะครับเก็บไปเรื่อยๆนะครับจนขั้น20นะครับเราจะได้เรือนีออดสุดโหดนี่นั่นเองนะครับเป็นเรือที่เก่งมากคือมันโหดมากๆใน patch นี้เลยก็ว่าได้นะครับแล้วก็ยังมีนะครับกิจกรรมแจกพวงกุญแจสุดเท่นะครับ World of Warship X SkzTV นะครับก็มีจำนวนจำกัดนะครับ100 อันนะครับเพียงแค่คุณผู้ชมต้องสมัคร ID ใหม่นะครับเป็น ID ใหม่พอเล่นเสร็จ1เกมเนี่ยคุณผู้ชมก็จะเข้าไปที่ลิงก์ข้างล่างนี้นะครับก็ไปกรอกข้อมูลนะครับชื่อนามสกุลแล้วก็ที่อยู่ในการจัดส่งนั่นเองนะครับส่วนใครนะครับที่กำลังจะสมัคร ID ใหม่นะครับหรือว่าจะกลับเข้าไปตบไก่สักครั้งนะครับอย่าลืมสมัครใหม่โดยใช้โค้ดชิปมาสนะครับก็จะได้ของตามนี้เลยนะครับกลับไปตบไก่ได้อย่างสบายใจนะครับ ก่อนจะเล่นนี่คือขออนุญาตอวยกราฟิกนะครับสวยจริงครับทุกคนไม่ได้จริงโจ้นะสวยจริง เรือผมชื่อ The Gracias
ชื่อเรืออะไรวะนะ
<laughs>
ขอสำเนียงฝรั่งเศส
ต้องให้บูมพูดอะบูมพูดฝรั่งเศสได้
The Gracias
ทุกคนดูครับโอ้โหผมมาเป็น skin ปลาคาร์ฟซะด้วยดูดิ
เรือดูปลาคาร์ฟ
ปลาคาร์ฟว่องไว
ไหนว่าเรือมึงเรือปลาคาร์ฟจริงเหรอวะ
เนี่ยมึงหันมาดูกูเรือกูลายปลาคาร์ฟเลย
โอ้โห โอเค
เออใช่
<laughs> พร้อมละ เดี๋ยวนะเรือเจมต้องใช้กระสุนอะไรยิงไงครับ
reload เท่าไหร่อ่ะ
Reload ยิงเลยได้ปะ
ยิงดูดีดูดิอย่ายิงกูก็พอ
มันยิงเพื่อนไม่ได้นะมั้งตอนเนี้ย
เอามาพี่ control แล้วเมาส์ชี้
วิกระสุนเร็วมาก control เราเมาส์ชี้ 8.1 วินาที แต่กระสุนเจมโคตรโค้งเลยนะยิง
กดแปดวิ
curve มากเลย
ถ้า curve ก็ใช้ HE ไว้ถ้า curve แบบ curve มากนะ
โอเครับทราบกัปตัน
ใช่
สายเพียบ ขอรายงาน
กูไปซ้าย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 
กูเจอเรือบรรทุกเครื่องบินมันวะ
ไปซ้ายซ้ายซ้าย
ยิงได้ไหมเนี่ย
เฮ้ยนี่มันโอ้โหผู้ชมดูฝูงบินคามิกาเซ่ครับ บินมาทำภารกิจ มาส่งนี้กัปตันสั่งมาชัวร์
มันยิง
เฮ้ย
บูมด้วยนะ
มันยิงกูด้วยเฮ้ยเดี๋ยวนี้มันยิงแล้วเหรอ
โอ้โห กูยิงได้สูงสุดแค่10 กิโลเองเหรอเนี่ย อ๋อ16 กิโลเขาบังเขาบัง
เรือ10 กิโลก็แม่งน่าชิดอะ
เฮ้ย มาว่ะลูกนี้โดนแน่นอนครับดูครับ
โอ้ยนั่นโดนกูไป7,000
เอาละกูจะเรียกเครื่องบินของกู สวยมากบอย
ให้โดนสักงู
เฮ้ยกูโดนยิงโอ้
โอ้
ย
ใครยิงมึงวะ
ไม่รู้ใครยิงกูมาเจ็บลบลบ
มันยิงมา 20 โลกูนั่งดูอยู่
ลบลบหน่อยลบหน่อย
ลบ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 มึงก็เบียดก
ลบหน่อย ลบหน่อยู เออมึงหลบให้กูนิดนึงหลบให้กูนิดนึง
อุ้ย
เฮ้ยเพื่อนเรามันซัดตอร์ปิโดใส่นั่นแตกเลยว่ะ
อุ้ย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  โอ้
เฮียโหดว่ะ
เชียเพียนแม่งโคตรโหด
มันไปยิงใกล้ๆด้วย
มึงเข้าแบบเอาปืนไปจ่อขมับยิงเลย
กูถูกตัวจับกูถูกตัวจับทุกคน
ไอ้กระสุนมาเต็มเลยกูต้องเลี้ยวแล้ว
กระสุนมาแล้วกระสุนมาแล้วไอ้บอย
เลี้ยวเลย
ไหนมาไหนมาไหน
ไม่รู้บูมหรือบอยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ขวา
บูมบูมนั่นบูมนั่นบูม
ไอ้บทซันโวนี่กูตายแน่นะโดนอ่ะ
เฮ้ย
โอ้ยบูมหักหลบแล้ว
หลบได้ไอ้น้อง
เราจะอ้อมเกาะนี่ไป
โอเคกูหักเลี้ยวก่อนหักเลี้ยวก่อนนะครับ
มึงระวังนางกระโตะ
ตอนนี้ต้องหักเลี้ยวก่อน
ไอเรือหมอนนี่มาได้ยังไง
เฮ้ยเรือ ตอนนี้อยู่13 กิโลเมตร ผมต้องยิงดักประมาณนี้ แล้วก็ชะลอเรือชะลอเรือ
ไม่พี่โดนเฮ้ย
ตัวหรือเปล่าวะ
โอ้ยเกมมึงดูเกือบโดนต่อ
เฮ้ย โอ้โหแม่ง
ตอร์ปิโด
อุ้ยอะไรวะเนี่ยกูไม่เห็นเลยนะ ชิบหายมันเบรก
ไอ้บูมไอ้บูมไอ้บูม
เอ้ย
มันเบรกมันเบรกมันเบรก
เกยเฉียดกลับเรือ
โอ้โหรอดได้ยังไงอ่ะ
กูไม่ได้มองได้ซ้ำว่าตรงนั้นมีตอร์ปิโดเลยนั่นน่ะ <laughs> กูถอยกันแล้วกันนะ
มึงเกือบโดนแล้วนะเมื่อกี้
กูยิงไอ้หมอนั่นอยู่อ่ะ ไอ้นั่นน่ะไอ้นั่นน่ะเห็นป่ะ
เอายิงไปยิงไปนาสเบิร์กใช่ไหมนาสเบิร์ก
เขาสิเดินมาเนี่ยสิเดินไม่โดน
วิ
ยิงใครไม่ถึงเลยตอนนี้ไม่มีใครมาใกล้เลย
โดนป่ะบอม โดนไปอีกหนึ่งนัด สายเครื่องบินมาตอร์ปิโด ชิบหายแล้วพวกมึงขึ้นหน้าแล้ว
เขาบอกให้
มันจะเอากูดิมันจะเอากูมันจะเอากู
กูเปิดโหมดยิงแล้วกูเปิดโหมดยิงแล้ว
เปิดบทยิงกดอะไรวะ
กดโอ
โอ้ใช่ไหม โอเคแตกหมดแตกหมดแตกหมด
เอ อแต่เพื่อนโดนว่ะ
มันจะเอากูด้วยดิ
เพื่อนโดนหนึ่งเพื่อนโดนหนึ่ง
ประเด็นคือมันจะโดนกูด้วยดิเชี่ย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 
โดนวะเนี่ย
เชี่ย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 
บอยอยู่ไหนวะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อ
เชี่ยโอ้ เราได้ไงวะ
ไอ้เฉียดกลางลำ
ไอ้มึงเนี่ยแม่งซิกแซกเหมือนกันดีว่ะไอ้ตอร์ปิโดที่มานี่คือเครื่องบินใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่เมื่อกี้ของมึงคือของไอ้นี่เว้ยของเรือพิฆาตด้วยมึงระวังด้วยนะ
โอเคเฮ้ยมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว
เดี๋ยวมันก็มาอีก
อันนี้สปอต
กูกดอยู่กูกดอยู่
ไม่อันนั้นเรือ missile บุมนั้นเรือ missile เว้ย
พิซาย ด้วยมันยิงพิซายใส่กูนี่อุ้ยครึ่งหลอดเลย
missile ใช่ missile มันเลย
ชิบหายแล้วอย่าโผล่ไปนะ
ตอนกูเล่นเหม็นแรงงี้เลย
บูม กูต้องเลี้ยวละชิบหายละ
มีเซอร์ไพรส์รอมึงอยู่ข้างหน้าหรือเปล่า
นี่กูเจอแล้วกูเจอแล้ว
เจอใครเจอใคร
มันมีเรือลำหนึ่งที่มันเป็นเรือจิ๋วอะ
เออนั่นแหละเรือจิ๋วมันอยู่ไหนแอบอยู่แถวไหนอยาก
ปั๊ม นี่กูเจออยู่กูยิงอยู่กูยิงอยู่
ทำไมกูไม่เห็นนะ
นี่อยู่ตรงนี้อยู่ควันอยู่ควันกูเห็น
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
ทะลุควันเลย
มึงมีเรดาร์เหรอ
ไม่รู้กูเห็นทะลุควันมันไฟไหม้ ประมาณนี้แล้วกันนะ9 กิโลเมตร เราต้องเล็งไปที่9ใช่ไหม9 กิโลเมตรมันโอ้โหมันเร่งคันเร่งสุด
แต่นี่คือไอ้เหี้ยเดี๋ยว
โห กูต้องกะรอหืนึ่งฉากกูต้องกะรอหนึ่งฉากจริงๆ
เร อล้มนะ
โดนไปอีกหนึ่งเอาแล้วกูติดใช่ไหมกูติดเหรอเอากูเบรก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 
เรือล้มนะเรือล้มนะไอ้สัตว์ไม่ใช่ล้ม มึงไม่ได้ติด เฮ้ย
และตอนนี้
ไอ้เหี้ย กูเจอเรือบรรทุกเครื่องบินมันไอ้สัตว์
ไหน
มึง
อ๋ออยู่ข้างหน้าคุณนี่ว่า
เอาดิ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 
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย เปิดระบบขับเคลื่อน
ไอ้เจมส์เป็นคนยิงมึงเจมส์หักเร็ว
โอเคโอเคโอเคกูเปิดระบบโอ้โหดูควันดำครับทุกคน
เลี้ยวเจมส์โอ้
เปิดระบบไปรักโลก
ย
โอ้โหเร็วมากเร็วมากทุกคนดูดิ speed ผมขึ้นโคตรเร็วครับ
รถปวดดำ
แม่งกูจูนเครื่องมาแรง
ใส่กล่องอะใส่กล่องอะ
กูจูนกล่องมา ยิงไปอีกหนึ่ง
กูจะวัดกับนากาโตะได้ไหม
โดนไปอีกหนึ่ง สวยงาม โอ้โห
เอาแล้วนากาโตะวัดกูแล้วได้หมดนี้กูกลับบ้านเกิดได้ถ้าโดน
โอ้โหแรงแรงแล้วก็ตัวมันแรงไม่เป็นไรบูมปืนมึงกับปืนมันไซส์เดียวกันบูมเอาเลย
ชิป มึงอยู่ตรงไหนกันเนี่ยอ๋ออยู่ตรงนี้
อยู่ข้างหลังมึง
โอเค กูจะชน
บูมปืนมึงกับปืนมันไซส์เดียวกันเอาเลย
<laughs> ส่วนกูชนเขาส่วนกูชนเขา กูกำลังไล่ไอเรือเล็กของมันอยู่
นางกระโตหนีไปแล้ว
อุ้ยโอ้โหเพื่อนแม่งเอาเครื่องบินไล่เลยว่ะ
ใช่ใช่เพื่อนน้องเครื่องบินสอง
ประมาณนี้แล้วกันนะ ถอยหลังกันกูถอยหลังกัน
เฮ้อ เฮ้อ
เฮ้ยหมื่นเชี่ยเรือจิ๋วมันแบบแสบจังวะ
เรือจิ๋วมันแสบ
กูยิงตอร์ปิโดไปแล้ว ตอร์ปิโด
ขอ Citadel มึงนะ
เฮ้ยมันมีเครื่องบินอะไรใหม่เนี่ยไอ้เครื่องบินรูปปีกนกนี่คืออะไรวะ
เครื่องบินลูกปีกนกนั่นคือระเบิดใต้น้ำ
โอ้ระเบิดใต้น้ำ กูกด U เพื่อเพิ่มระยะการยิง กูโผล่ไปไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย
มึงมีปุ่มถึงยูเลยเหรอวะเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ
skill
กูเยอะมาก
กูทำเป็นจอดแล้วกูเคลื่อนที่ทำให้รัศมีการยิงมันผิดเพี้ยน
เฮ้ยมีเทคนิคการหลบดีนี่หว่า แม่ง
บาเยิร์นมันหนีบาเยิร์นมันหนีแล้ว
กูโคตรอิจฉาไอ้บูมเลยมันยิงเอายิงเอาอะแต่กูแม่ง
กูกับบูมยิงเอายิงเอาเลย
ยิงตั้งแต่เรือกระจัวเฮ้ยกูเจอแล้ว
เจออะไรเจออะไร
เรือกระจัวเรือกระจัวนี่ไง
เออยิงเรือกระจัวเลย
เรือเต็มเลยเรือเต็มเลย โอ้โห
นี่จะยิงไอ้ตัวเล็กหน่อยยิงไอ้ตัวเล็กหน่อย
เออกูไล่อยู่กูไล่อยู่ มันผิวจัดเลย ขอโดนสัก
โอ้ยเฮีย
ใช่ไง
โอ
แม่ง้
ยเกือบโดนไอ้เหี้ยนี่ แม่งมาตรงนี้ชัวร์ กูเห็นจากควันมันลมมันเป่าควันมันแบบมันเร่งเต็มพิกัดเลยตอนเนี้ย
เจมมีสองลำเจม
กูดูอยู่กูดูอยู่เอาสายก่อนเฮ้ยโดดปะวะ
ที่หายแล้ว กูหนีแล้วนะเจม
อะไร
มันทิ้งต่อไปแล้ว
มันมีเรือเล็กสองลำเรือเล็ก
มันทิ้ง
โอเค
สองลำเรือ
ต่อไปแล้ว
โอเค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 
เล็กสองลำ กูหักกลับแล้วนะกูไม่อยู่แล้ว
ได้เลยได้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 
บาย
อยู่ในควันใช่ไหม
หลังเกาะเนี่ยเจมหลังเกาะหน้าเราเนี่ยเรือเล็กเนี่ย
โอเคโอเคให้กูแบบ ติด
มีเป่าเบาไหมมีสาเบาไหมเปิดสาเบาดิ
สเบลไม่มีสเบลไม่มี มันยิงบูมมาจากไหนอะไอเรือเล็กเหรอ
ใหญ่เลย
ไม่ใช่เรือใหญ่
อ๋อนี่ไงมันยิงตอร์ปิโดมาแล้ว
มันทิ้งแล้วมันทิ้งมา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 แล้ว
โอเคโอเคเดี๋ยวกูยิงมาให้เดี๋ยวกูตอร์ปิโดสวนไปแล้วกูตอร์ปิโดสวนไปแล้ว กูเข้านะกูเข้าก่อนนะ3 2 1เปิดระบบขับเคลื่อน
เชี่ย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 
กูเปิดระบบขับเคลื่อนแล้วมึงดู เฮ้ยกูเจอมาแล้วกูเจอมาแล้ว14 กิโล
ไม่มีหลังเกาะซ้ายมือใกล้ๆลำหนึ่ง
เออไอ้เหี้ย14 กิโลนั้นมันเลือด 1,000 เลย เลือด 1,000
บุ มโอ้โหบุมก็ไม่ไหวแล้วว่ะ
เข้ามันพัน ไหวแล้ว
มัน
พายเรือนพันทันที
กูมาแล้ว
บุมอยู่ใกล้กูไหมเดี๋ยวกูยิงอันนี้ให้ กูยิงเครื่องบินให้
ฮะ เฮ้ยตอน
เฮ้ ยไอ้บอม
ชิบหายแล้ว
นัดเดียวลูกเดียวไม่เป็นไรไม่เจ็บไม่เจ็บ
กูไล่ยิงไอ้นี่อยู่กูไล่ยิงไอ้นี่อยู่
ใครตามหลังกูว่ามีตอร์ปิโด
แกนะแก
เออสวยเจ๊สวย
มาแล้ว ลบไหนเรือเล็กอยู่ไหนเรือเล็กอยู่ไหน
ไอเรือเล็กอยู่สายมือไอ้บูมอ่ะ
อ๋อเรือเล็กอยู่ซ้ายมือโอเค
เฮ้ยบิสไฟ บิสไฟ
ไป
ไปแล้วบูมกูมาแล้ว
กูกำลังไปช่วยเดี๋ยวไอ้เหี้ยนี่มันยิงกู ลบ หันหางเสือ
กูจะโดนเหลือเลยฆ่าตาย
หันหางเสือ
โดนเลยครับตาย
กูยิงไม่ช่วยอยู่กูยิงไม่ช่วยอยู่
กูตายแล้ว
อ้าวตาย <laughs> โน
ตายแล้ว เลือดเหลืออยู่100
มันอยู่ไกลมากอะกูไม่รู้จะยิงมันยังไงจริงๆอะ
เจมมาเอาซ้ายกูเรือเล็กมาลำสุดท้ายแล้วเจมเรือเล็กลำนั้น
โอเคโอเค
พังก็ง่ายแล้วเว้ย
เดี๋ยวมันมีเครื่องบิน โอ๊ยมัน
มึงมีสโมองไหมเจมมีสโมองไหม
แม่งเอ้ยมันเอาเครื่องบินมาทำร้ายกูหลบหลบหลบ
เรือนี่เรือมัน
กูจะตาย
ไอ้เหี้ยแม่ง
กูทำไงดีบุม
ไอ้เหี้ยบาเยิร์นยิงโคตรแม่นเลยนะกูยิงสู้ไม่ได้เลย
มันแม่นจริง
มันยิงโคตรแม่นเลยคนเนี้ย
เอาไปคืนหนึ่งลูกไอ้ควาย มันไม่โดนหรอกเพราะว่ากูกำลังเข้าไปที่ไอ้นี่ละ กูกำลังเข้าไปที่หลังเกาะบอม
กูช่วยยิงอยู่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 
ยิงใครกูยิงกูหลบอยู่
ยิงเรือ ยิงฮอไอ้ไปยิงฮอยิงเครื่องบิน
โอเคยิงเครื่องบินยิงเครื่องบิน มันทิ้งระเบิดมาแล้ว
ระเบิดกระเด้งระเบิดกระเด้งอ้อ
มันทิ้งระเบิดมาแล้ว
เฮ้ยเจมส์เร็วเร็วเครื่องบินมาเร็วเร็วเครื่องบินมาเร็วเครื่องบินมัน
มึงเอาเลยมึงเอาเลยไหนวะอ๋ออยู่ตรงนู้นเหรอไอ้บาเยิร์นมันเล็งมึงแล้วนะ
มาเล่นมาเลงกูมาเล่นมาเลงกู
โอเคโอเค
กูหลบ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 ไม่โดนไม่โดนไม่โดนกูแม่น
ได้เลยได้เลยได้เลย
กูหลบเก่ง เดี๋ยวกูเอามันเองไงบาเยิร์นกูเอามันเอง
ไอ้กูเอามันเอง
เอ้ย ไอ้เหี้ยแกที่ผาย
ไอ้เหี้ยละ
มาก่อน
ไอ้เป็นแผลไอ้หมดพอดี
เฮ้ยหมดพอดีโอ้
เฮ้ยเฮ้ย
ยแกดูพอดีมาก
ไอ้เหี้ยหลวงพ่อเสกตอร์ปิโดหาย หลวงพ่อเสกตอร์ปิโดหายเฉย
บินตี1 กิโลกูก็ไอ้เกมบาเยิร์นมา
เฮ้ยบาเยิร์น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 
ช่วยเผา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 
โอเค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 
บอกมันทิ้งบอกมันทิ้ง
มันขับช้ามากระยะมัน12 กิโลกูต้องยิงสัก10แต่ถ้าเรายิงเรือขึ้น
มันโดนกูไป 6,000 มันโดนกูไป
กูเข้าอยู่
6,000 มันโดนกูไป
โอเคโอเคโอเคมันเจาะมันชะลอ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 บอยมันชะลอนะ
6,000 แล้วเอาบาเยิร์นก่อนนะเอาบาเยิร์นก่อน แล้วมีตอร์ปิโดมาอีกแล้ว
เฮ้ย ไฟไฟ
มันยิงเขา
ไฟไฟ
อุ้ยมันยิงเรือบรรทุกเครื่องบินเรา
เฮ้ยมันยิงกูด้วยว่ะแม่งเฮ้ย
ไม่เป็นไรเจมรอดตอร์ปิโด
ไหน
ตอร์ปิโด รับเต็มเต็มกูรับเต็มเต็มกูรับเต็มเต็มกูรับเต็มเต็ม
ไอ้ทุกดอกเลย ปุ๊บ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 
ไอ้บอยยิงเรือบรรทุกเครื่องบินก่อนบอย
ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้
ไหวเอ้ย เอาไม่ก่อนเอาไม่ก่อนให้มันสับสนให้มันสับสน
เอาบาเยิร์นกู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 เอาบาเยิร์น
เอาบาเยิร์นเอาบาเยิร์นกูเปิดระบบยิงเครื่องบินแล้ว
ลุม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 
ไอ้ปิดไฟ
มันทิ้งเลยมันทิ้งไม่ตาย
กูเปิดระบบยิงเครื่องบินกูเปิดระบบยิงเครื่องบิน แข็งไว้ก่อนแข็งไว้ก่อนบอย
ไอ้เจ็บ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
แม่งเอ้ยนิดเดียว ไอ้บอยยิงมาดิเอาให้พัง
เอามาเก็บ กูกำลังยิงกูกำลังยิงขอชุดนึงขอชุดนึง
ไฟมันติดแล้วไฟมันติดแล้วไฟมันติดแล้ว ฆ่ามันฆ่ามัน เฮ้ย
แล้วเรือเล็กของล่อเลย
เฮ้ย เฮ้ยบอยยิงเข้าเบ้า พังสิวะ
เอ้ยมันแลกกับกูมันแลกกับกูมันแลกกับกู
เอ้ามันแรงมึงเหรอ
เออมันแลกกับกู
กูเปิดระบบขับเคลื่อน
นั่นไง ไอเรือเล็ก
เจม เจมมันมีข่าวร้ายมาบอกเกมเหลือแค่มือลำสุดท้ายแล้วเว้ย
อะไร
ใช่เลยแค่มือลำสุดท้ายแล้ว
เนี่ย อะไรที่กลัวไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวกูยิงไอ้เหี้ยเรือบรรทุกเครื่องบินมันเอง
แต่เรือเล็กมันระเบิดแล
แต่เรือเล็กยิงมึงอยู่อะ
้ว
มันมองกูไม่เห็นมันมองกูไม่เห็น
ซ้ายมือเจมซ้ายมือเจมซ้ายมือเจม
สายตรงไหนอะ
ซ้ายมือมันชี้มือแล้ว
อ๋อกูเห็นแล้วกูขอโทษมันอยู่ข้างหลัง
เฮ้ยมิดไฟมันนี่
โอ้ย
โอ้ยยังกูยังแข็งอยู่ มึงต้องลงนรกไปกับกูไอ้เหี้ยเรือบรรทุกเครื่องบินมึงอะ
เรือเล็กยิงมึงเรือเล็กยิงมึงเจมเรือเล็กยิงมึง
แพ้เลย
เดือดแพ้
ไม่ใช่แพ้แต่เป็นแพ้
โดนแพ้ไง
มันเก่งกันจังอ่ะ หรือกูกระจอกวะ ให้คนดูตัดสินเองแล้วกันนะกูไม่รู้ คือเราเล่นปกติเรามีโอกาสเจอเรือดำน้ำไหมมีใช่ไหม
มีเคยเจออยู่
กูจำได้ตอนกูไปเล่นแล้วกูจมน้ำตายอ่ะ
<laughs> จุ่มน้ำตา
เรือดำน้ำกูจมน้ำตาย
นี่ไงมีทั้งสองลำเนี่ยเจม
Holy shit คืออย่างงี้เรือกูเนี่ย เรือผมนะทุกคนมันมี skill ยันตัวไอเลย มันไกลมาก
หาสกิลตัวไอเลย
skill ยันตัวไอเลยระยะการยิงสูงสุดอยู่ที่ 15.1 กิโลเมตร
เท่าไหร่นะ
15.1 กิโลแต่ว่ามี skill ในการแบบทำให้ reload หาร2เว้ย
โห reload เร็วขึ้นหรอ
ใช่ 50% ที่สำคัญเลยคือเรือกูใช้เทคโนโลยี stealth ด้วยนะเหมือนเนี่ยดูดิลองซูมมาดิ
หรอ ไหนวะไหน
ใช่มันสะท้อนแสงอ่ะ กันพวก GPS อ่ะ
กันอะไรนะโอ้โห
<laughs>
stealth แวววาวจัด เรือแม่งทำมาจากโครเมียมอ่ะ
เรือกูทำมาจากกระจกเว้ย มึงแพ้กูละ
<laughs> แวววาวจัด
<laughs> เจอกูใช้เทคนิคกระจกเงา
ที่ผ่านแล้วฟุตโตเลงกู ฟุตโตเลงใครเลงเกมเหรอ
ไม่รู้
เกมระวังฟุตโตเลงมึง
ใครคือฟุโซ13 กิโล
ฝั่งนู้นฟุตโตฝั่งนู้น
โอ้ กูยิงไปก่อนกูยิงไอ้ลำนั้นไปก่อน
โอ้ชิบหายแล้วกูโดนเยอะจัดกูโดนเยอะจัดกูโดนเยอะจัด
เอาไฟไหม้ไปดิไฟไหม้น้ำร้อนลวกไฟไหม้น้ำร้อนลวก
สามลำเลงกูอยู่เนี่ย
เนี่ยกูไปกับบูมกูซัดไอ้ที่หลังเกาะก่อนป้าบูม
สามลำเลยนะเว้ย เออไปกับบุกก่อนได้ไหมกู
ได้ ไป
โอเค
โดนเลงสามลำเลยอ่ะ
โหตอนนี้
คือแม่ง
โหตรงกลางนั้นมันเพียงพำกันเยอะเลยนะ
เฮ้ยโดนอุ้ย เอ้ยมันมีกระสุนเด้งออกด้วยเหรอวะเพิ่งเห็น
จริงเหรอมีกระสุนเด้งด้วยเหรอ
เออมันเมื่อกี้กระสุนชนก็เด้งออกไปข้างนอกด้วยเว้ย
ที่แม่งอัปเดตมาใหม่ชัวร์ มันอยู่ในควันใช่ป่ะเดี๋ยวกูเปิดระบบซาวเบล
เออ
ไอ้เหี้ยของโกมาหากูแล้ว
เช้ย
โหมันเร่งไม่หยุดเลยฮองโกอ่ะมัน
กูเปิดระบบการ cooldown
ยิงมันเจยิงมัน
เปิดระบบการ cooldown กระสุนไฟไหม้แล้ว
หายแล้วกูมาเจอประจันบานสองลำ
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
กูซวยแล้วไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรบุกช่วยมึงอยู่ช่วยมึงอยู่ดูกูหมื่นหนึ่งดูกูหมื่นหนึ่งดูกูหมื่นหนึ่ง
โอ้โหชิบหายแล้ว ลาดตะเวนไอ้เรือพิฆาตสองลำนะอยู่ติดกันเลย
ใครแตกอะเพื่อนเราเหรอมันแตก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 
โอเคมันแตกมันแตกมันแตกยิงเข้าไปยิงเข้าไปยิงเข้าไป
เดี๋ยวไอ้คองโกนี่แตกตามไป
ไอ้ของโกนี่สัตว์
โอ้กูเล็งไม่ได้กูเล็งไม่ได้กูเปิดกลับไม่ได้เลย
เดี๋ยวกูช่วยเดี๋ยวเขายิงเดี๋ยวเขายิง
เนื้ออะไรมาข้างๆวะน่ะ
ลำนี้มันน่าจะแตกแล้วผมมันน่าจะแตกแล้วกูซัดไปแล้วหนึ่งพันโว
โอ้ชิบหายแล้ว กูเปิดข้างมัน
เหลือนิดเดียวเหลือนิดเดียวบูมเอาเลย
ได้
กูมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว
เรียบร้อย มันน่าจะโดนปืนลองกูยิงตาย
เกมช่วยเกมช่วยหน่อยเกมช่วยหน่อย
กูยิงมาแล้วกูยิงมาแล้ว
ไอ้เพื่อนมาเลี้ยวกลับเพื่อนมาเลี้ยวกลับเพื่อนมาเลี้ยวกลับ
เฉย โอเค
อีกนัดเดียวเหลือสี่นัดเดียว
นัดเดียวนัดเดียวนัดเดียว ขอปืนอะไรก็ได้
สวย
สวย
ไอ้ลำนั้นไอ้ลำนั้นหนีลำนั้นหนีกูนี่กูมา
โอเคมันหันปืนผิดทางมันหันปืนผิดทาง
มันหนี
กูยิงก่อน
มันกะไปกูเนี่ย
<laughs> เฮ้ย สายนิโคลัสนี่หว่า เฮ้ยเรือดำน้ำกูยิงไงอะเรือดำน้ำกูยิงไงอะ
เรียบร้อยหนึ่งซันโว
เอาระเบิดทิ้งใส่มัน
อ๋อไอ้ระเบิดอ๋อไอ้ระเบิดใต้น้ำโอเคโอเคกูจำได้ละ ทีนี้คือเราจะต้องยิง
เพื่อนเราแตกสองลำ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเอาเรือใหญ่มันก่อนเรือใหญ่มันก่อนเนี่ย ยิงตอร์ปิโดไปก่อนนะครับ
โยนระเบิดใส่ยูโบ๊ทหน่อยดิเจม
เฮ้ย โยนไปแล้วโยนไปแล้วแต่ตอนนี้เรือมันติดไฟแล้วเว้ย กูว่าได้อีกหนึ่งลำอ่ะจริง
ลำนั้นยิงต่อไปเหรอตอมถึงเหรอ
อ๋อ
ๆกูยิงต่อไปแล้วไม่รู้ว่ากูยิงไปมั่วๆเพื่อถึง
เฮ้ยมันเล็งซันโวกูละ
มันเบรกมันเบรกมันเบรกมันจะตั้งลำมันจะตั้งลำมันจะตั้งลำ
มันจะเอาไอ้บูมมันนี่มันเลี้ยวมาไอ้บูมมันเลี้ยวมาไอ้บูม
มันเอากูแล้วน่ะ
โอเคโอเค
กูน่าจะตายแต่ว่า
เจมไปท้ายเรือกูหน่อยมียูโบ๊ทเข้าท้ายเรือกูไว้สวนกูไปหน่อย
ท้ายเรือ บอยอยู่
ใช่
มันทำ damage
ไหนวะเนี่ย
สวนกูไปเลยอยู่หน้ามึงสวนกูไปเลย
อะไรกูว่าไอ้เหี้ย
หน้ากูเลยนะ
โอ้เหี้ย
เจมมันเอามึงยูโบ๊ทเอามึงยูโบ๊ทยิงเรดาร์ใส่มึง
โอเคโอเคโอเคเห็นแล้วเห็นแล้ว ใครไม่
เฮ้ยฟุโซ โอ้เหี้ย
กูสามารถเปิดซาเบลฟังได้ป่าวะ
เปิด
เปิดซาเบลระบบซาเบล ช่วยบูมก่อนช่วยบูมก่อน
ดอกนี้ละมึงเอ้ยแลกกันเลย
บูมหัก
เฮ้ยโอ้โหไม่พังว่ะบูมไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรถ้าพังก็ไม่เป็นไรนะ กูเผาให้ไม่ทันเอง กูพยายามเต็มที่ละ
ไม่รอดละ
ไม่เป็นไรทำดีแล้วทำดีแล้วสวยแล้ว
บูมตายว่ะ
ตายโดนสองลำ
สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว โอเคกูเผามันติดแล้วนะไฟมันไหม้แล้วไฟมันไหม้แล้ว
เอาอีกเกมเอาอีกเผาอีกเผาอีกเผาอีก
ได้กำลั
กูรับต่อกูรับต่อกูรับต่อกูเอาสองเลยกูรับสองลำเลย
ง เฮ้ยทำไมเรือมันหายไหม้ทันทีเลยวะ
มันซ่อมมันซ่อมมันซ่อม
มันซ่อมไงมันซ่อมไง ยิงต่อ
เฮ้ย
เจมเลี้ยวกลับมาหากูหน่อยเดี๋ยวกูรับ
กู โอเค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 มันหันหน้ามันหันหน้า
สองลำนี้ เออกูรับสองลำนี้
เอากูยิงตอร์ปิโดไปกูยิงตอร์ปิโดไป
ตายแล้วไอ้เหี้ยคันเนี้ย มึงซันโวนี่ระเบิดแน่ไอ้เหี้ย อ้าว
เอาโดนต่อเกม
อ้าวกูโดนตออ้าวกูยิงมั่วๆโดนเฉย
แล้วก็อีฟุโซลำนี้โดนกู
ลุ เฮ้ยแล้วทำไมเพื่อนมันเข้าไปใกล้ยูโบ๊ทอย่างนั้นน่ะ
มันเป็นเรือพิฆาตมันเข้าไปทิ้งระเบิดไง
อ๋อ
เก็บอยู่นะ
อ๋อมันเข้าไปทิ้งระเบิดระยะใกล้อย่างนั้นเลยเหรอ
เกมแล้วกลับมา ใช่ใช่ใช่ทิ้งระเบิดระยะไกลไป
โอเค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  วุโซวุโซวุโซ
น่าโดนเห็นไหมโดนระเบิดเพื่ออะไรเห็นไหมน่าโดนระเบิดเพื่ออะไรเห็นไหม
อ๋อโอเค
ไอ้เหี้ยพี่นักเกษตรมันปล่อยตอใส่เรือใหญ่ไอ้เหี้ย
เฮ้ยไปเป็นแผงเลยสัตว์
ไอ้ฟุโซมึงสวย
<laughs> ไอ้บูเห็นใช่ไหม
มึงสวยแล้วเต็มดอกเลยบุ้ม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 
ว้า ว
ปุ้ม โคตรฟินไอ้เหี้ย
คนฟินเจมอยู่บนอยู่ซ้ายมือมืออยู่ขวามือมึงเห็นไหม
อยู่บนอยู่ซ้าย กูเห็นอยู่กูเห็นอยู่ ไม่กูไม่รู้จะทำไงมันเหมือนจะจมน้ำตายนะดูด้วย
ไม่จมไม่จมมันแค่ขาดออกซิเจนแต่มันจะขึ้นมามันเอาระเบิดทิ้งมัน
โอเคมันไม่ถึงกันดิ
ตอนมันขึ้นมาเอาปืนยิงได้
เพื่อนน่าจะซัดให้แล้วป่ะเพื่อนซัดให้แล้ว
ไม่พังหรอก
มันหายไปเลยเว้ยมันต้องเจอดิ
ยังไม่เจอมันขึ้นมาแล้วนั่นน่ะมันขึ้นมาแล้วเห็นไหมน่ะ
ไหนวะอ๋อซ้ายใช่ไหมโอเค
ซ้ายมือมึงอ่ะ เออ
เรือดำน้ำเขาจะเจอเรือดำน้ำด้วยกัน
อ๋อเรือดำน้ำมันไล่ไปยิงเรือบรรทุกเครื่องบินเรานี่หว่านั่นน่ะดูดิ่
ใช
มันกำลังขอความช่วยเหลือ
เกม คามิคาเซอยู่หน้าเราเว้ย
อ๋อเห็นละ
ไปเรือดำน้ำจีนโดนระเบิดน้ำลึกตายเลย
<laughs>
เสียงดังบอมเลยตายในน้ำเลย
โอเค เปิดระบบการยิง ยิง โอ้เร็วว่ะเร็วว่ะ โดนไป2 ลูก
โอ้ยโดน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 
โดนไป 2ลูกมันน่าจะต้องหักนี้
เฮ้ยมันโดนตอร์ปิโดเรือดำน้ำ
ใช่ปะ
เหี้ยไม่โดนไอ้สัตว์แม่งเลี้ยวทันเอาระเบิด
เอ้ยโดน
โอ้ยโดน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 
เพื่อนเรือดำน้ำเราโคตรโหด
เดินน้ำเราโหดจริงเดินน้ำเราโหดจริง
จริง โหบรรยากาศแม่งน่าตกปลาชิบหายเลยตรงนี้ <laughs> ตกปลายามเช้า
คิดถึงตอนอยู่ระนอง
อ๋อเอ้ยเราเพิ่งสังเกตเห็นนี่ว่ามันตอนแรกมันฝนตกนี่
ใช่ใช่มาเปล
โอี่เค
ยนสภาพอากาศ
เอาละไอหมอนี่ แกกำลังจะเลี้ยวใช่ไหม
เรือเจมันซิ่งอย่างวะ
<laughs> เลยกูมีเปิดระบบขับเคลื่อน
มีทุกอย่างอะเรือมึงอะ
ฟูได กูฟูไดยัน ตัวไอเลยว่ะกูขอโทษที
ดูมันเลี้ยวเดี๋ยวโหมันไงเลี้ยวปาดไปปาดมาใครยิงโดนวะเนี่ย
ต้องโดนบ้างเหรอวะช็อตเนี่ย อ้าวเพื่อนเราสาดไปแล้วขี้ลาดกู
เอ้าพัง ยูโบ๊ทเราซัดอีกแล้วว่ะ
กูยิงโดนแท้ๆ
อุ้ยมันไอ้เหี้ยว่าทำไมตอร์ปิโดมันเลี้ยวได้ไอ้เหี้ย
เออผมเลี้ยวได้เรือดำน้ำตอร์ปิโดมันเลี้ยวได้
จริงเหรอวะ
เออมันเลี้ยวตามมัน
ใช่เรือดำน้ำตอร์ปิโดมันเลี้ยวตามเรือเลยมันยิง
เลี้ยวตาม track เว้ย
โอ
มันยิงแท็กใส่มันมันจะเลี้ยวตามเรือเลย
้เขาว่าทำไมมันยิงแม่นแท้
เนี่ย
อ๋อนั่นโดนอีกแล้วเนี่ย
นิวเม็กซิโกระเบิดแล้วเนี่ยดอกเนี้ย
เนี่ยโดนแท็กใช่ไหมมันโดนยิงปิ้วปิ้วใส่อ่ะน่ะ
เนี่ยตายเลยเว้ย
เออว่ะ
ไอ้เหี้ยอ๋อมันยิง track ใส่ก่อนเว้ย
มึงดูมันยิงไปสี่ลำแล้วมึงเห็นดูมันยิงไปสี่แล้วนะเว้ย
เชียเพื่อนกูแบกจัด
แม่งโคตรเก่งเลยไอ้เหี้ย
จริง
เรือดำน้ำเพื่อนเราโหดมากอ่ะ
กูเห็น
แล้วเหยื่อลำสุดท้ายแล้วมึง
<laughs>
<laughs> อ้าวแล้วมึงค่อยๆไปซะด้วยระยะ12 กิโลเมตรกับความเร็วระดับเต่าโอเค แล้วนั่นมันคืออะไรวะเนี่ยกายกรรมบินเครื่องบินโชว์ <laughs> แม่งนิสัยเหมือนไอพีเลยมันเรียกเครื่องบินออกมาโชว์เยอะไปหมดเลยมุมทุกคนดูครับเรือเราทุกลำนี่คือแบบเพ่งเล็งเป้าหมายครับทุกคนจับจ้องไปที่สิ่งนั้นอันเดียว <laughs> ทุกอันเลย
ไอ้เหี้ยกระสุนไปหามันโคตรเยอะเลย
เฮ้
ระเบิดเลย
ย
แม่งเครื่องบินออกมาเหมือนผึ้งเลยเมื่อกี้ ปลดปล่อย
เรือกูแม่งโคตรแบบสารพัดประโยชน์เลย
เรือเจมไม่งโคตรดีอ่ะแบบ
จริงแม่ง skill ยันตัวไอ
skill เยอะมาก <laughs> skill เยอะมาก
<laughs> skill ยันตัวไอเลย โอเคครับคุณผู้ชมครับก็สำหรับในคลิปนี้นะครับมีใครดูมาถึงตรงนี้กันบ้างนะครับใครดูจนคลิปจบเนี่ยขอให้แบบเจริญเจริญเลยนะครับอย่าลืมเม้นด้วยนะครับก็สำหรับเกม World of Warship นะครับใครที่อยากจะสมัคร ID ใหม่หรือว่าจะกลับเข้าไปตบไก่ตบเกียนอีกสักรอบนะครับก็อย่าลืมใช้โค้ดนะครับชิปมาสนะครับในการสมัครใหม่นั่นเองนะครับก็จะได้ของสัมมนาคุณนะครับแล้วก็เรื่องพวงกุญแจนะครับก็ถ้าใครอยากได้ก็ทำกิจกรรมนะครับแล้วก็เล่น1เกมนะครับแล้วก็ไปรับพวงกุญแจกันได้นะครับสำหรับวันนี้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับกับภาพสวยๆนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับรักทุกคนครับ